เค มา5088107เชิญจ้า มาเลยเด้อ เร็ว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  มาเลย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  มาเลยเด้อมาเลยเด้อ
มาละมาละ
โอเค เฮ้ย น้าหมาสวัสดีครับลูก
ไม่ได้มานานเลยละกัน
มันมานาติดกี่ไงเราอ่ะ แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ครูไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยหนึ่งสี่แล้วน่ามาเอ้ยดูดิดู อ้าวเจมาว่ะเย็ด ไปเลย คนหล่อ
Oh no, not this place again.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้มีสตาร์ เซฟโดด ไป
What a view! I wish I could Time!
อีกสองตาบ้างได้คืนแล้วนี่ เอาครับวัดนะครับหมายครับ กลัวปะครับ
อันนี้ก็
กลัวปะครับขอปืนก่อนครับปืน แค่นั้นแหละ มึงอะไม่มึงก็กลัวแค่นั้นแหละ มึงอยู่ไหนก่อน พร้อมวัดอะกูบอกเลย โหเจ็บแล้วโหคือหมดแม็กเลย ผมจะฟังเสีย โอ้โห จริงๆมันต้องเป็นผมแล้วเงี้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยผิด โอ้ย ผมหนึ่งคิวว่ะ ของจริง มาแล้วสวัสดีจ้านิวตี้อันนี้ก็ติดผู้ชายเอ้ยตายแล้ว เฮ้ยใครมีอันนี้ป่ะ โอ้ย VS ว่ะ สโคปซี มาดิครับ ใครมียา บอกคอยแด่ แล้ว
Heading to supply point.
เสียเฟสมียาป้อขอยาแด่ ขอบคุณครับ <laughs> เกือบแตกแล้ว แต่ผมมันโหด ติด หนูติดมากเลยครับครูโอเค ของจริงเดี๋ยวลูกคนเรามันต้องยอมรับความจริงลูก <laughs> นิวตี้กู คิดถึงเด้อ เพราะว่าเอามาเปย์ดาวให้หน่อย แค่นั้นล่ะ กูอยู่กลุ่มเขาดีกว่าวะดูกูแตก ไม่ปลอดภัย มาแล้วก็ต้องกลับ ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวแตก เฮ้ยใครมีชิปอัปเกรดบอกมันเด้อ ครับอยากได้ การชิปอัปเกรดเนี่ย ครับอยากได้
Heading to supply point.
ใครมีชิปอัปเกรด กับคอบางเด้อ ใช่แล้วครับครูหนูชวนเขาเข้าป่าตลอดอันก่อน ของจริง พี่นัทไปไหนพี่นัทก็ไปคุยกับผู้ชายดิก็เหมือนแกก็คุยกับผู้ชายไงนิวตี้ โอ้ยเด็กเวร <laughs> ลอมไปเฮ้ยมีหูยเบอร์เซ่ นำ มันต้องวิ่งมาหาคุณก๊อฟแล้วคุณก๊อฟก็แดนตามนี้แล้วคุณก๊อฟก็จะได้อีกหนึ่งคิว มันต้องวิ่งเข้ามาเชื่อนี่มันต้องวิ่งเข้ามาหาคุณก๊อฟ แล้วมันก็แตกเพราะคุณก๊อฟแน่นอนเพราะคุณก๊อฟคำนวณไปแล้วสองตี้กูกลัวมึงเปล่าถามว่ากลัวไหมไม่ กูโหด แค่นั้นแหละ ก็กูโหด โอ้ย ใครคว้างระเบิด
Double kill.
ของจริงตะล่อม หมายว่าตะล่อมมันของจริง นำ ขอหน่อย <laughs> เฮ้ยมีชิปอัปเกรดเปล่า มีชิปอัปเกรดป่ะ
ไม่มีครู
โอ้ยอยากได้มีเหรียญป่ะแลกกันหน่อยดิ ว้าวโอ้ยเกือบ <laughs> ใครมาวางระเบิด มองไม่เห็นเกือบแตก ใครมีชิปอัปเกรด ซื้อหน่อย ก๊อฟอยากได้ชิปอัปเกรด เพราะตอนนี้ก็ตัวตึงแล้ว ตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึง ไม่ไง ตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึง มันแต่งซะน้อง
Triple kill.
เก็บ3 รอดละกูขึ้นแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งตายกันนะเว้ย ขึ้นเต็มอะตอนเนี้ย50ตีตายหมดตีกูหาย กูสาเลยอย่างโหด ใครมีชิปอัปเกรดใครมีชิปอัปเกรดขอหน่อยขอหน่อย นี่ขนาดมีชิปอัปเกรดอะถ้ามีชิปอัปเกรดอะล่อกันนี่ มันอยู่ไหนก่อน กูอยากเล่นชาร์ตึมเว้ย เราเล่นซีละกัน
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
โอ้ยโดนไปแล้ว70รอไป มันชุบอัปเกรดไปได้เนี่ยไหนต้องมีนะแตกไปแล้วเมื่อกี้ ขอให้ข้าได้เจอชิปอัปเกรดทีเถอะ แล้วปืนข้าจะแรงเป็น2 เท่า ข้ามีชิปอัปเดต ข้าก็เลยยังกากอยู่ พอแล้วข้าหลอมๆแล้วอ้าว ได้นะนานี่เลย ยังไม่อยู่หน้านี่วะ ไปเด็กไป ปาปิก้า อุ้ย เพื่อนแตกเหรอ
ช่วยด้วย
มึงออกมามันก็แตกอยู่ดีอะมึงมอบเถอะวะ จุ้งไปไหน
ช่วยด้วย
ร้องอะไรนะเสียดำ
ช่วย
เสียร้องอ่ะ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
อันไหนเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
มานี่มามึงงัดกูนี่ ใครเก่งเอาไป มันมีทลายวะ กูก็ประมาทไป โอ้ กูลืมไปมันมีว่ะโอ้เว้ย ประมาทชาติเจริญ คนประมาท แปมแปม เว้ยกูเปิดประมาท กูวางไอ้วอลสองชั้นเฮ้ยถ้าวางสองชั้นมันเจาะไอ้วอลได้ไหม อานาม
ก็ได้
คือมันไม่ได้โดนแค่อันเดียวอ่ะมันโดนสองอันเหรอ โอ้เว้ยประมาทเอง โอ้กลัวกูได้แล้วเมื่อกี้ แม่งเออ ประมาทชาติเจริญ โอ้ผมติดประมาทจริงเมื่อกี้โอ้ กูก็ลืมนึกไปว่ามันมีไอ้ที่เล่นกันอยู่อะที่ต่อยปุ๊บไล่บอหายโอ้เด่นเลยทีเนี้ย กูจะไม่ประมาทละแม่งเออ ของจริงเลย ไอ้เสียใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่ต้องรีบนะ สัก10ก็ได้10ก็ขึ้นอยู่ เสียมสุขเขาลูกสู้สู้สู้ ยิง สวยเอ็มสวย
Triple kill.
เอ็มระวังเอ็มระวัง สวยสวยไม่ต้องรีบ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  เอ็มระวังเอ็มยิงถังแดงเลยเอ็มยิงถังแดงเลยลูกยิงถังแดงเลย
ย็นครูใจเย็น
เออ เอา
ตาย
เข้าไปก่อนสวยยิงยิงดิโอ้ไม่ยิงอะ ยิง ใส่ยับใส่ยับไข่ลบ ไข่ลบ โอ้ย พันยาเอระวังหลัง ไปยิงไปยิงไปยิงยิง สวย สวยนั่นแหละ เอระวังลูก ลูกสาวไปกับเองไม่เปิดไมค์คุยกับผู้ชาย เออ <coughs> เอ็มของจริงเว้ยเอ็มมันสามมาด้วยว่า ขึ้นยาว สวย โอ้ยแปดแล้ว เอ็มระวังลูก สวยเอ็มมาอยู่ข้างบน เอ็มระวังเอ็มบน เออสวย ยิง โอ้ย สองตัวไปไล่ไปไล่ไปไล่ไปฝั่งเจเอ็มสองตัวนะ นับเย็นด้วยนะแคมป์กันได้นะ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบต้องรีบ ให้บอกกันก็ได้ แกขึ้นอยู่แล้ว ต้องรีบต้องรีบน้ำไม่ต้องรีบ
Triple kill.
สวย มันมีสองตี้บนเขากับไอ้ตรงบ้านอะ ยิง อุ้ย ยิง โอ้ย150แตกแล้ว ดอกเดียว โอ้สวย ของจริงมาดิครับมาดิครับมือสไนนำกลับมาแล้ว
Quadra kill.
แน่ เล่นสไนตั้งแต่ stream แรกๆมาดิ อีกดิ อีกดิ หลัง เชี่ยมันด้านหลังมาแล้วเสียสวย ไม่มึงก็กลัวแค่นั้นแหละ สวย
Unstoppable!
เย้ที่หนึ่งว่ะ ของจริง มาแล้วกิโลอีกครับโอ้โอ้ มาแล้วก๊อปไงก็ได้แล้วตอนเนี้ย เอาอีตอนไหนกูไปก๊อปตอนเย็นอีกทีลูก เดี๋ยวกูไปก๊อปก็ลงแล้วสักเที่ยง
That helps me work up my appetite.
ของ จริ
Mukbang.
ง